ค่ะวันนี้เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันที่ 11 มีนาคม 2565 ค่ะ จากแท่งเมื่อวานนะคะ เกิดแท่งเบรกแรง sell บริเวณโซนแนวรับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาจุดเข้าจุดออกใน time frame ที่เล็กลงค่ะ จาก time frame H1 นะคะ จะมีแนวรับแนวต้านนะคะ ก็คือวันนี้จะให้ทั้งหมด 3 โซนนะคะ แนวรับโซนแรกค่ะ ที่เราจะให้ก็คือโซน 1989 1982 ค่ะ แนวรับที่ 2 นะคะ ให้อยู่ที่โซน 1975 1969 ค่ะ ส่วนแนวรับที่ 3 นะคะ ให้อยู่ที่โซน 1964 1960 ค่ะ ส่วนแนวต้านค่ะ โซนแรกที่เราจะให้ก็คือโซน 2014 2021 ค่ะ ส่วนแนวต้านที่ 2 นะคะ ให้อยู่ที่โซน 2035 2041 ค่ะ ส่วนแนวต้านที่ 3 นะคะ ให้อยู่ที่โซน 2052 2058 ค่ะ สำหรับพฤติกรรมของทองคำนะคะ น้องจะมีแบบการวิ่งเร็วนะคะ วิ่งเร็วและวิ่งแรงนะคะ ฉะนั้นในการออกออเดอร์ทุกครั้ง ยังจะขอเน้นย้ำให้ นักลงทุนทุกท่านนะคะ มีการบริหารทุน นะคะ ให้ดีๆนะคะ แล้วก็คือมีการบริหารจิตใจตัวเองนะคะ ถ้าวันไหนสภาพจิตใจเรายังไม่พร้อม เราก็ยังไม่ต้องเทรดก็ได้ค่ะ ค่อยมาหาเทรดกำไรใหม่อีกวันหนึ่งก็ได้ เพราะว่า จังหวะในการเทรดอะค่ะ มันมีจังหวะสวยๆให้เราเลือกเทรดได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้องดูพฤติกรรมกราฟให้ออกนะคะ ดู pattern กราฟให้ขาดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ